ครับก็ก็หวังว่าทุกคนจะใจฟูมากขึ้นนะครับ ให้สมกับงานที่สสอ๋องพยายามจะจัดก็คือเพื่อจะฟื้นฟูจิตใจของนักดนตรีของคนที่รักในความสร้างสรรค์ของคนที่รักในเรื่องของวัฒนธรรม ก็ยืนยันสั้นๆว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคของคนกลางคืน เป็นพรรคของนักดนตรี เป็นพรรคของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการที่จะสร้างสรรค์ ซึ่งอันนี้ไม่ได้มาพูดเฉพาะตอนที่มันมีงานตอนนี้
ครับพี่
ถ้าเกิดคุณเคยติดตามพรรคก้าวไกลรู้ว่าตั้งแต่อนาคตใหม่ เป็นพรรคเดียวที่เฟี้ยวมาก
ใช่ครับ
มีทั้งมือเบสแบชเชอร์ มีทั้งคนที่ดูแลเรื่องดนตรีไทย มีคนที่ดูเรื่องเกี่ยวกับสสทัน เป็นคนที่ดูเรื่องการเต้นให้กับแกรมมี่นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมในเรื่องกับดนตรี เราคิดว่ามันเป็นได้ทั้งเรื่องของสังคมในเรื่องของเศรษฐกิจทั้งเรื่องของอนาคต มีมาเป็นอยู่ใน ดี เอ็น เอ อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของพรรคอดีตอนาคตใหม่จนกระทั่งมาถึงก้าวไกล แล้วถ้าเกิดคุณคิดไม่ออกว่าถ้าฉันชอบดนตรี ฉันชอบวัฒนธรรม ฉันชอบเอ่อเกี่ยวกับรอยสักเกี่ยวกับอะไรที่คิดว่าอยากจะเป็นเศรษฐกิจได้ คุณไปหามาได้เลยว่ามีหัวหน้าพรรคคนไหนในการเมืองไทยที่มันฟัง Sepultura Chaos เอ ดี หรือว่าคุณไปดูมาว่ามีหัวหน้าพรรคคนไหนที่เขาฟังแบบลิกวชระปิรันแบบ แมทแพ็กอิดสมัย Fat Radio ในประเทศไทยคุณไปหามา
ไปหามาครับ
ถ้าคุณมาหาได้นะคุณไปเลือกพรรคนั้นได้เลยแต่ถ้าคุณหาไม่ได้คุณต้องเลือกพรรคก้าวไกลเพื่อที่จะให้พรรคก้าวไกลกลับมาทำงาน ฟื้นฟูทั้งเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรม ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ฟื้นฟูจิตใจของคนที่รักในเสียงดนตรีในอนาคตครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณคุณทิมพิธาครับนะ นะครับเขาบอกว่าหัวหน้าพรรคมาทันที